เปรี้ยวก็จะมาเล่นน้ำนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน พ่อเปรี้ยวพักอยู่ตรงพุ้นนะคะ พ่อเปรี้ยวพักอยู่ตรงพุ้นนะคะ พุ้นพ่อเปรี้ยวพัก เดี๋ยวพ่อเปรี้ยวจะเล่นน้ำกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดนชาแนลอีกแล้วเนาะจ้า วันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวไปเที่ยวไสมา เปรี้ยวไปเที่ยวเกาะมาโยกา หรือว่ามายอร์กานั่นเอง ของเกาะของสเปนนะคะ เกาะนี่เนาะค่ะ จะเป็นเกาะที่พวกเปรี้ยวไปเที่ยวกันเกือบทุกปีนะคะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2015 เนาะค่ะ เฮาก็ไปเที่ยวกัน แล้วก็เช่ารถไปตามหาดต่างๆนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก 15 นาทีก็ประมาณ 5 โมงแลงนะคะ ก็ตอนนี้ 17 องศานะคะ เปรี้ยวตั้งแต่เปรี้ยวกลับมาวันพุธเนาะค่ะ มาถึงสต็อกโฮล์มก็ 4 โมงแลงวันพุธเนาะค่ะเนาะ แล้วเปรี้ยวก็บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ เปรี้ยวก็ไข้ เปรี้ยวมีไข้วันพฤหัสวันศุกร์ เพราะว่าอากาศอยู่สเปนอายุประมาณ 32 องศานะคะ พอมาถึงสวีเดน 11 องศา 12 องศา แล้วก็ลมแฮงนะคะ มื้อที่เปรี้ยวลงเครื่องมาแล้วก็ฝนนำนะคะ เปรี้ยวก็เลยเป็นไข้ค่ะ เปรี้ยวเป็นไข้มายาวฮอดมื้อนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เปรี้ยวก็ส่งข้อความไปยกเลิกลูกค้านะคะ ว่าเปรี้ยวป่วย เปรี้ยวบ่ไปเฮ็ดงาน เปรี้ยวก็บ่ได้เป็นอิหยังหลายดอกค่ะ เป็นแค่แพ้อากาศ แล้วเปรี้ยวเป็นคนแพ้ง่ายช่วงหน้าร้อนนะคะ เปรี้ยวไปอยู่เกาะเปรี้ยวก็แพ้ค่ะเนี่ย แพ้ตั้งแต่วันจันทร์จนมื้อนี้เป็นวันจันทร์ก็ครบอาทิตย์หนึ่งนะคะ เปรี้ยวเป็นคนที่แพ้ง่าย นี่แหละค่ะ คือเลือดลมบ่ค่อยดี เพิ่งตกสะเก็ดนะคะ เปรี้ยวก็กินยาแก้คันแหน่ บัดพอหายอันนี้ดีขึ้น ก็มาเป็นไอค่ะท่านผู้ชม ไอแบบแห้งๆ แล้วก็แฟนก็ไปซื้อยามาให้กิน แล้วก็กินอาหารเพื่อสุขภาพของเราล่ะค่ะ บัดสิหายก็ต้มมาม่าค่ะ จั่งหาย <laughs> จั่งส่วงดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดวิดีโอต่อนะคะ นี่แหละค่ะ คือสุขภาพนะคะ ถ้าอายุ 40 ขึ้น ถ้าได้เป็นแล้วหายยากค่ะ เป็นนั่นเป็นนี่ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดให้ฟังเนาะค่ะ ท่านผู้ชมรู้บ่คะว่า เปรี้ยวนะ ไปอยู่เกาะสเปนเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวนะกับแฟนไป เวลาไปเที่ยว พวกเปรี้ยวจะเต็มที่ทุกอย่างค่ะ อยากกินหยังก็กิน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด คือจะใช้ทุกๆนาทีให้มีคุณค่าที่สุด เปรี้ยวถึงบ่มีเวลาลงวิดีโอ แล้วก็ตอบข้อความ FC นะคะ เพราะว่าเปรี้ยวออกข้างนอกตลอด บ่ค่อยอยู่ห้องนะคะ ถ้าอยู่ก็คือช่วงมากินข้าวเที่ยงนะคะ ตอนเช้าเนาะค่ะ หมู่เฮาก็จะออกเดินออกกำลังกาย พอเดินออกกำลังกาย เปรี้ยวเนี่ยจะลุกขึ้นมาแต่เช้าเลยค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวจะตื่นประมาณตี 4 ตี 5 เปรี้ยวก็จะมารอจนว่าคนเริ่มออกมากันแล้วจั่งซี้นะคะ ก็ประมาณ 6 โมงเช้า เปรี้ยวจะมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นทุกมื้อ แล้วก็จะมานั่งจิบกาแฟ จะเฮ็ดธุระส่วนตัวจนฮอด 7 โมงเช้า แฟนเปรี้ยวนี่ก็จะตื่นประมาณ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมง แฟนเปรี้ยวจะตื่นประมาณนี้นะคะ แล้วพอ 8 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ บางวัน 8 โมงครึ่งถึง 9 โมง ช่วงนี้นะคะ เปรี้ยวจะออกจากห้องกัน ไปฟ้าวไปออกกำลังกาย ก็จะไปแล่นนะคะ เกาะนี้เป็นเกาะที่ค่อนข้างสวย เฮาก็จะไปแล่นหม่องใดหม่องใดที่เฮาบ่เคยไป ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เฮาไปโพโตโคโลมเนาะค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับหาดคาลาดู ที่เปรี้ยวเคยไปครั้งแรกที่เปรี้ยวไปเหยียบนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ไปเดินนะคะ ไปเดินไปชมนั่นชมนี่เนาะค่ะ แล้วเปรี้ยวก็ได้นัดกับหมอนวดไว้นะคะ ว่าเปรี้ยวจะไปนวด เปรี้ยวก็ย้านเปรี้ยวไปนวดบ่ทันนะคะ เปรี้ยวได้เวลา 11 โมง เปรี้ยวก็ฟ้าวไปออกกำลังกาย ฟ้าวไปนี่กับพ่อใหญ่นะคะ ออกกำลังกายกัน เดินนั่นเดินนี่ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ พอ 2 ชั่วโมงเสร็จ เฮาก็มาเล่นน้ำนะแม่ค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอก เพราะเปรี้ยวฟ้าวนะคะ เปรี้ยวย้านเปรี้ยวไปนวดบ่ทัน เปรี้ยวก็จะไปเล่นน้ำนะคะ เป็นเล่นน้ำเป็นหมู่พ่อใหญ่ เพราะว่าห้องที่พวกเปรี้ยวพัก ตึกที่พวกเปรี้ยวพักนะคะ อยู่ใกล้กับแม่น้ำ ย่างมากะ 3 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ <laughs> พวกเปรี้ยวอยู่ซอยที่ 2 นะคะ ซอยแรกก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ อยู่กับติดหาด พวกเปรี้ยวจะอยู่ซอยที่ 2 ก็จะเป็นห้องพักพวกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็จะเล่นน้ำกันอยู่ซั่นทุกมื้อค่ะ ตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารเที่ยง พออาหารเที่ยงเสร็จแล้ว พอกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว ก็จะพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ เพราะมันร้อนแฮง เฮาก็จะไปเล่นน้ำนะคะ บ่ซั้นเฮาก็จะออกนอกพื้นที่ ท่านผู้ชมคะ ไปเจอหมอนวดไทยที่แบบเก่งมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นชื่อว่าพี่เอเนาะ ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยเด้อค่ะ ชื่อพี่หยัง พี่โอค่ะ โอ้ ขอโทษหลายๆ <laughs> ชื่อพี่โอค่ะ ท่านผู้ชมนวดดีดี จั่งใดจั่งเปรี้ยวไปนวดอยู่ในเกาะมาโยกานี่หลายแต่หลายหม่อง บ่เคยเจอหมอนวดแบบนี้จักเทื่อ เพิ่นนวดไทยแบบยืดเส้นให้นะแม่ค่ะ แซะทุกอย่างทุกอิหยังแบบเฮ็ดให้เปรี้ยวนะแม่ค่ะ เปรี้ยวจะแม่นดีใจหลายท่านผู้ชม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาร้านนวด ในเกาะอันโพโทโคโลม เดี๋ยวเปรี้ยวสิเอาลงให้เบิ่งเด้อค่ะ เป็นอีหยังที่ว่าเป็นร้านนวดที่บริการดีมากเลยนะคะ แล้วแบบว่าเปรี้ยวชอบนะคะ เปรี้ยวไปมาหลายหม่อง แต่ว่าเปรี้ยวชอบร้านนี้มาก แล้วแบบการบริการดีนะคะ เจ้าของร้านน่ะชื่อพี่ไก่เนาะค่ะ ก็จะมีลูกซอยอยู่ด้วยนะแหมค่ะ เป็นอีหยังที่ดี แล้วแบบทั้งพนักงานทั้งเจ้าของร้านอัธยาศัยดีนะแหมค่ะ แล้วก็คือมีน้ำใจนะแหมค่ะ ก็เว้าเม้ามอยนำเพิ่นแป๊บหนึ่ง บ่ค่อยมีเวลา ร้านเพิ่นเป็นอีหยังที่ค่อนข้างแบบว่าคิวเต็มนะแหมค่ะ ต้องจองล่วงหน้า 2 มื้อนะคะ บางเที่ยถ้าช้าก็บ่ได้เวลาเด้ค่ะ เพราะว่าเป็นหม่องท่องเที่ยวที่คนจองหลายนะแหมค่ะ เพิ่นมีลูกค้าประจำ เปรี้ยวน่ะไปมื้อเว้นมื้อค่ะ แล้วมื้อสุดท้ายน่ะเปรี้ยวได้นวดกับคนอื่นที่เป็นนวดอีกแบบหนึ่งนะคะ นวดผ่อนคลาย แต่เปรี้ยวน่ะชอบนวดไทย แล้วก็นวดกดเส้น เปรี้ยวจะมีปัญหาที่สุดคือช่วงหัวไหล่ต้นคอจั่งซี้นะคะ แล้วพี่คนนี้นะคะ เพิ่นนวดดีมาก แล้วเพิ่นก็จกเส้นจกสายให้เฮา แล้วก็คือเปรี้ยวหายนะแหมค่ะ เปรี้ยวโล่ง มันติดอยู่แบบสะบักนะคะ คนเป็นหมอนวดเนาะค่ะ ร้านนวดของเปรี้ยวนี่เปรี้ยวจะนวดพวกนักกีฬา พวกอันปั่นจักรยาน แล้วก็คือเปรี้ยวจะนวดหนักตลอดเวลา เป็นนวดไทยนะแหมค่ะ ไทยผสม ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเปรี้ยวเป็นหลาย แล้วเปรี้ยวเป็นออฟฟิศซินโดรมพร้อมนะแหมค่ะ คือเฮามานั่งโดน แล้วเฮาเฮ็ดงานนั่งมาพร้อมก่อนหน้านั้น แล้วก็ยกแบกหามมาพร้อม หลายอย่างนะแหมค่ะ มันสะสมมาโดน พอมาเจอหมอนวดถูกใจท่านผู้ชมเอ้ย เปรี้ยวดีใจแฮงหลาย เปรี้ยวชอบแหมค่ะ เปรี้ยวประทับใจ มีการอันสิเฮ็ดอัน สิแบ่งอันปลาแดกให้เปรี้ยวพร้อมเด้ อันหล่าเอาไปกินบ่ เปรี้ยวละเกรงใจเพิ่นท่านผู้ชม อันเห็นไปเที่ยวลาวก็สิแบบสงสารน่ะแหมค่ะ แบบว่าคือสิอยากกินปลาแดกปลาร้าเนาะ เปรี้ยวก็โอ๊ย มันดีใจแหมค่ะท่านผู้ชม เฮาไปแล้วไปเห็นคนบ้านเดียวกัน เฮาไปแล้วเฮาได้ไปเห็นนะ เว้าง่ายๆซะ เฮาไปเห็นคนไทยคือกัน เปรี้ยวน่ะมัก ถ้าเห็นเขาขึ้นป้ายว่าหมอนวดไทย ร้านไทย อิหยังไทยๆ เปรี้ยวอยากสนับสนุน เปรี้ยวอยากไป เปรี้ยวเป็นคนมักแนวนี้นะแหมค่ะ เปรี้ยวเองก็เป็นหมอนวดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เปรี้ยวประทับใจนะคะ เห็นอิหยังเกี่ยวกับคนไทย เปรี้ยวชอบค่ะท่านผู้ชม แล้วร้านของเพิ่นเป็นอิหยังที่แบบน่ารักตะมุตะมิ แล้วก็แบบ คือแค่เข้าไปก็คือรู้สึกผ่อนคลายนะแหมค่ะ แล้วก็อาชีพนวดไทยนี่นะคะ ไปอยู่ต่างประเทศ หาเงินง่ายมาก แล้วก็บ่ต้องลงทุนหลาย ลงทุนก็คือลงทุนแรงเฮา แล้วก็น้ำมันนะคะ ยิ่งถ้านวดไทยเป็นนะคะ นวดไทยผสมผสานน้ำมันนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม บ่ได้ลงทุนอิหยังหลาย แล้วเฮาอันฝีมือดีๆแหน่ ใส่ใจลูกค้าแหน่ ลูกค้าต้องการนวดหม่องใด เฮาเน้นเฉพาะจุดนะคะ ได้เงินดี เปรี้ยวก็คอนเฟิร์มเลยนะคะ ที่เปรี้ยวเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศแล้วเปรี้ยวมาเป็นหมอนวดทั้งหมด 13 ปีเนี่ย เปรี้ยวเองยอมรับเลยค่ะว่า อาชีพหมอนวดเนี่ยเฮ็ดให้เปรี้ยวมีเงินซื้อบ้านเฮ็ดให้เปรี้ยวมีเงินได้ท่องเที่ยวเฮ็ดให้ครอบครัวของเปรี้ยวได้มีกินอยู่ดีขึ้นนะคะ ที่เปรี้ยวเว้านี่บ่แม่นว่าอวยอาชีพเจ้าของเด้อค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวพูดหมายถึงว่า คนที่มาอยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่เขาบ่มีโอกาสได้เรียนสูงๆเหมือนคนอื่นแล้วก็บ่ได้มีอาชีพที่ตรงมาจากเมืองไทยเหมือนเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็มาเรียนแล้วก็มาหาเฮ็ดงานนวด เพราะว่าเมืองนอกเป็นอันหยังที่ว่ามันหาคนนวดเป็นยากแล้วก็ฝรั่งให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ยิ่งฝรั่งออกกำลังกาย เข้ายิมเข้าอิหยังเส้นสายเขาตึงนะคะ ถ้าเรามีความรู้เรื่องเส้นเรื่องสาย หากินได้สบายเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดผ่านไปที่โปโตโคโลมเนาะค่ะ หรือว่าเกาะมาโยกาเนี่ย ไปนวดร้านพี่เพิ่นได้เลยนะคะ แล้วเพิ่นก็ต้องการพนักงานนำเด้เฮ็ดงานอยู่นี่ เจ้านายก็ใจดี แล้วก็ร้านก็แบบเป็นอีหยังที่ดีนะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะฝีมือพนักงานก็ดี ระบบระเบียบการจัดการของเพิ่นก็ดีนะคะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะเปรี้ยวก็เลยมาเล่ามาเม้ามอยให้ฟังว่าสิ่งที่เปรี้ยวประทับใจเปรี้ยวไปเที่ยวเปรี้ยวไปพบเจออิหยังแล้วก็คือทำให้เปรี้ยวรู้สึกดีนะแหมค่ะเปรี้ยวก็เลยมาอยากบอกต่อสำหรับผู้ใดที่ชอบรักษานวดรักษาแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ อยากหาหมอนวดฝีมือดีๆอย่าลืมนะจ๊ะร้านนี้นะคะร้านเดี๋ยวเปรี้ยวจะลงไว้ให้นะคะท่านผู้ชมในเปรี้ยวก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยว อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย